สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกับออมใน My Friend Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ออมจะมาตอบคำถามที่คิดเองนะคะ CR คิดเองนะคะ ถ้าเกิดใครจะทำก็ให้เครดิตด้วยนะคะ ถ้าเราคนที่เราจะท้าไปไม่ต้องให้เครดิตนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมาตอบคำถามว่า ข้อหนึ่งนะ อยากเอาสกุชชี่ชิ้นไหนมาเป็นหมอนนอนกอดนะคะ ก็ ออมชอบ3ชิ้นนี้มาก ก็แบบไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนอ่ะ แต่ว่าออมจะเอาชิ้นนี้เป็นชิ้นที่หนึ่งนะ แบบที่อยากที่สุดอะเออ นี่นะคะ แล้วชิ้นที่สองนะคะ ออมขอเลือกเป็นแพนด้าแลบลิ้นนะคะ เป็นหน้าสีชมพูโดนกัดนะ ชิ้นที่สามเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ ใครอยากดูคลิปยาวๆก็ไปไล่ดู เองนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วข้อที่สองเป็นข้อสุดท้ายนะคะ ก็ ออมคิดไว้ว่าอยากเอาสกูชี่ชิ้นไหนมาแบบทำแบบเป็นบ้านของเราอะถ้าเกิดเราคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเอาอันนี้มาเป็นบ้านเฮ้ยมันคงจะเท่น่าดูอะไรประมาณนี้ก็เลือกมันนะคะ ก็นี่เลยออมทำมาเป็นแบบนี้นะ ออมเอามาเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ มันคงจะเท่มากอะ ดูดิคือแบบหน้าตามันก็ดูเท่อะเอ้ยคิดบ้างดิแบบว่า มันยังไงอะคือมันน่ารักอะคือถ้าเกิดเรามีบ้านเป็นแฮมเบอร์เกอร์มันคงจะเท่มากไม่มีใครเหมือนเลยนะคะ ก็ คือมันเป็นความคิดนะคะ ในจินตนาการก็อย่าว่ากันนะคะ อย่าด่ากันเลยนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย